ชาวกัมพูชาอยู่ต่างประเทศนะ <coughs> เก่งจริงๆนะเขาท่องได้หมดเลย <laughs> สวดกันได้ทุกคนเลยโอ้ยคนไทยอายเลย <laughs> เวลามาให้คนไทยนำ อาราธนาศีลถวายธรรมเนี่ยหันหน้าหันหลังถามกัน <laughs> แต่ชาวกัมพูชาก็ได้ทุกคนเลยสวดพร้อมกันหมดเลย <laughs> เขา จริงๆมันก็เป็นหน้าที่อย่างหนึ่งเหมือนกันนะ <coughs> เราไม่ค่อยได้ซ้อมเนาะ <coughs> จริงๆเช้าเย็นน่าจะท่องไปบ้างเนาะ ไหว้พระ <coughs> ไหว้พระก็ว่าไปเรื่อยๆ ให้มันได้ทุกคนเลยยิ่งดี ไม่ต้องเกี่ยงกันนะ มาก็ว่าได้เลย <coughs> มันก็ไม่เยอะหรอก สมัยก่อนเป็นเด็กวัดเนี่ย มันศักดิ์ศรีเหมือนกันนะตัวเล็กๆแต่ต้องว่าให้ได้ <laughs> เป็นเด็กวัดอยู่วัด <coughs> ก็ต้อง อาราธนาศีลอาราธนาธรรม <coughs> ถวายทานเนี่ย ก็ อะไรอีกสวดมนต์ทำวัดเช้าเย็น <coughs> อย่างเงี้ย ก็เป็นหลักๆก็ <coughs> แต่มันก็ดีมันก็เป็นที่พึ่งทางใจอย่างหนึ่งนี่สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เล่นๆนี่ อย่างน้อยๆมันก็เป็นอารมณ์ กรรมฐานทำให้จิตใจไม่ฟุ้งซ่าน <coughs> เวลามันคิดมากๆก็เอาอันนี้แหละมาว่ามาบ่นมันจะไปไหน <coughs> สวดมนต์อิติปิโสบังสวาคาโตสุปฏิปันโนบัง หรือคำอะไรที่เกี่ยวข้องกับ อารมณ์ที่เป็นกุศลนะ <coughs> เอามาว่ามาบ่นมันไม่ผิดอะไรหรอกนะ บางคนว่าผิดไหมเนาะนี่กรรมฐานได้ไหมได้หมดแล้วกรรมฐาน กรรมฐานนี่ขอให้ใจมันอยู่สิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้นเรียกว่าอารมณ์กรรมฐาน เพ่งดูอะไรก็ยังได้เลยมองดูมองอยู่จุดเดียวอย่าให้มันคิดไปอย่างอื่นมันก็ยังเป็นอารมณ์กรรมฐานเลยเนี่ย พระเถระแต่ก่อนเนี่ยพระสาวกอริยสาวกนะ ท่านดูอะไรนิดเดียวท่านได้บรรลุธรรมเนี่ย <laughs> ทำไมถึงได้บรรลุ เพราะใจท่านรวมตรงนั้นใจไม่วอกแวกไปไหน <coughs> ใจเป็นสมาธิเนี่ย เมื่อใจเป็นสมาธิตั้งมั่นท่านก็ยกสู่ วิปัสสนาปัญญา พิจารณาถึงความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของสิ่งทั้งหลายเนี่ย ใจมันก็ปลงก็วางเนาะโอ้ทุกสิ่งทุกอย่างมันทุกข์เพราะยึดมั่นถือมั่นเนาะเนี่ย ถ้าเราคลายความยึดมั่นถือมั่นได้มันเบาสบายเนี่ย ดูที่ใจเนี่ย <coughs> แต่ใจมัน ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสิ่งใดมากมันว่างมันวางสบายเนี่ยอารมณ์อย่างนี้เนี่ยมันหายากเลย อารมณ์ที่ <coughs> หนึ่งเดียว ไม่ต้องกล่าวถึงว่าไม่มีนะให้มันได้หนึ่งเดียวนี่ก็ยาก <laughs> ยากจริงๆนะให้ใจมันอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนี่ นั่นคือคุณลักษณะของสมาธิจริงๆนะ เพราะท่านบอกว่าสมาธิเป็น ลักษณะของ ตั้งมั่นความตั้งมั่นแห่งจิตก็คือมันมั่นคงนั่นเอง <coughs> มั่นคงอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งทำงานก็ได้ ทำงานเนี่ยใจมันจดจ่ออยู่กับงานอย่างเดียวอย่าเอาอย่างอื่นเข้ามายุ่งทำอะไรให้เป็นอันนั้นนะ ได้เป็นลักษณะของสมาธิจริงๆ <coughs> แต่ว่าความตั้งใจมั่นนะ แล้วก็ทำให้งานนั้นออกมาได้ดี นะสำเร็จประโยชน์เนี่ยมั่นคงแข็งแรงเนี่ย ถ้าใจโลเล บางทีเขียนหนังสือยังผิดเลยเนาะ <laughs> พอจะเขียนตัวหนึ่งไปเขียนตัวหนึ่ง <laughs> นั่นมันไม่เป็นสมาธิไง ถ้าเป็นสมาธิเนี่ยมันต่อยอดได้ด้วยนะ มันเสริมเติมเข้าไป คือสมาธิกับปัญญามันอยู่ใกล้ๆกัน <coughs> ถ้าความตั้งมั่นแห่งจิตดีเนี่ยปัญญามันเกิดได้ง่ายเนี่ย คนที่เขาคิดอะไรเก่งๆเนี่ยสมาธิดีได้ สมาธิเขาก็สามารถที่จะ ต่อเอาสิ่งโน้นสิ่งนี้วันนักวิทยาศาสตร์เนี่ยนะอาศัยหลักเหตุผลแต่อาศัยพลังของสมาธิเหมือนกัน ถ้าไม่มีสมาธิมันก็คิดไปไม่ได้ แต่เพียงแต่ว่าสมาธินั้นจะใช้ไปในทางไหนเท่านั้นแหละเนี่ย ใช้ไปทางผิดมันก็ผิดใช้ทางถูกก็ถูก ถ้าใช้ทางผิดก็เป็นมิจฉาสมาธิเนี่ย เหมือนใช้สมาธิเพื่อจะ ทำร้าย <coughs> หรือทำลายอย่างนี้มันก็เป็นสมาธิได้เหมือนกัน <laughs> ฉะนั้นพวกมันผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ถึงทำได้ พิสดารนี่ <laughs> นั่นก็อาศัยอำนาจของสมาธิปัญญาเหมือนกันนะ ทั้งสมาธิทั้งปัญญาเหมือนกันแต่มันเป็น มิจฉาสมาธิเป็นมิจฉาปัญญาเสียนะ มันไม่เป็นไปเพื่อความสร้างสรรค์เป็นไปเพื่อความทำลายเนี่ย แต่ถ้าสัมมาสมาธิดีทุกอย่างเนี่ย สมาธิก็ <coughs> ไม่เบียดเบียนตน ไม่เบียดเบียนผู้อื่นเนี่ย ปัญญาก็เป็นไปเพื่อไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนผู้อื่น นี่ได้หลักศาสนานี่นะ อันแรกคือไม่เบียดเบียนตนนี่ <coughs> การกระทำไม่เบียดเบียนตนก็เท่ากับไม่เบียดคนอื่นด้วยไม่เบียดเบียนคนการพูดไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนคนอื่น ความคิดไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนคนอื่นแต่เราคิดแต่เบียดเบียนคนอื่นแต่ลืมตนใช่ เวลาเราทำอะไรทุกครั้งนี่มันเกี่ยวกับตนตลอดเวลา <coughs> ทำดีก็มีผลต่อตนเป็นเบื้องแรกทำชั่วก็มีผลแต่ตนเบื้องแรกเหมือนกัน คำพูดก็เหมือนกันเนี่ย พูดไปพูดดีก็เป็นสีกับตัวเองอะ แล้วก็ มีคุณต่อผู้อื่นด้วย <coughs> นี่คิดไม่ดีก็เห็นไหมนะ คนอื่นยังไม่รู้เลยทุกข์อยู่คนเดียวถ้าคิดไม่ดี <laughs> แต่คิดดีก็ยิ้มอยู่คนเดียวอีกเหมือนกันนะคนอื่นก็ไม่รู้ไอ้นี่มันบ้าเปล่า <laughs> ไม่ใช่หรอกอารมณ์ดี พออารมณ์ดีก็ยิ้ม <laughs> แต่เห็นไหมเนี่ยเกิดจากความคิดก็เรียกว่า ถ้ามันคิดแล้วจะตนเองยิ้มได้นะ คือเมตตาตนเองไม่เบียดเบียนตนนะ <coughs> แต่คิดแล้วเศร้าหมองน้ำตาไหลเนี่ยเบียดเบียนตนแน่นอนคนอื่นยังไม่รู้เลย <laughs> ทุกข์อยู่คนเดียวนะ นี่แหละท่านว่ามีความสำคัญ <coughs> การกระทำการพูดการคิดมีความสำคัญต่อตัวเรานะ ดังนั้นท่านจึงให้แผ่เมตตาให้ตนก่อนก่อนแผ่ให้คนอื่นนะ ขอให้ข้าพเจ้าจงถึงสุข <coughs> ให้ข้าพเจ้าจงพ้นทุกข์ ให้ข้าพเจ้าไม่มีเวรเนี่ย เราจะทำยังไงนะแค่ว่าอย่างนี้มันจะสำเร็จประโยชน์ไหม <laughs> มันมีเหตุมีผลอยู่นะ มันต้องต่อเหตุต่อผลมันอีกแหละ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ถึงสุข ทำอย่างไรมันจึงจะสุขได้ สุดท้ายก็วกมาการกระทำการพูดการคิดใช่ไหม นั่นคือเหตุของมัน มาทำเหตุตรงนี้ <coughs> เนี่ย ถ้าทำตรงนี้ดีมันก็นั่นแหละ แล้วก็เป็นผู้รักตนไม่เบียดเบียนตน แต่ถ้าไม่ดีนะก็ ถึงว่ารักตนแต่ก็คือเบียดเบียนตนอยู่นั่นเอง ตนก็ไม่ได้รับความสุขเกิดจากการกระทำของตนเอง <coughs> นี่ก็เรียกว่าเป็นหลักเหตุผล <coughs> ให้เราเห็นชัดๆเลยแหละนะ เราไม่ต้องไปคิดอะไรมาก <coughs> ลึกลับอะไรนะมันอยู่ใกล้ๆเพียงแต่ว่า อะไรนะมันอยู่ใกล้ตาเกินมองไม่เห็นเนาะ <laughs> คนตามันใกล้เกินไปหามองหาไม่เห็น แต่มันอยู่ใกล้ๆนะ ถ้าเรานั่งสมาธิอย่างที่ว่านะนั่ง ทำอารมณ์ดีๆมันปลอดโปร่งถ้าจิตมันตั้งมั่นดีแล้วมันคิดปลอดโปร่งเพลินไปมันเพลินมันมีความสุขเนี่ย จิตถ้ามันอยู่อารมณ์เดียวเนี่ย <coughs> มันมีความสุข นี่สำหรับคนดีนะคิดในทางดีทางกุศลมันมีแต่เพิ่มความสุขเนี่ย ตรงกันข้ามแต่ถ้าคิดไม่ดีเป็นสมาธิเหมือนกันก็ทุกข์ตั้งแต่แรกเลยนะ หวาดระแวงตั้งแต่แรกเลย <coughs> ดังนั้นท่านจึงว่าให้หัดคิดแต่เรื่องดีๆเนี่ย แล้วการกระทำมันก็จะดีการพูดมันจะดี ถ้าคิดไม่ดีแล้วการกระทำมันก็ออกมาจากความคิดนั่นแหละคำพูดมาจากความคิดเหมือนกัน แต่หลักพุทธศาสนาถือใจเป็นใหญ่ใจเป็นหัวหน้านะ ทุกสิ่งจะสำเร็จได้ก็เพราะใจเนี่ย เมื่อใจเศร้าหมองแล้ว ทุกขติเป็นอันหวังนะ <laughs> มันก็ตกนรกเลยใช่ไหม ยังไม่ตายเลยตกนรกเลยถ้าจิตเศร้าหมอง <laughs> มันทุกข์อะดิมันทุกข์มันหาที่อยู่ลำบากนะ นั่นก็คือถ้าจิตเศร้าหมองทุกขติมันเห็นในปัจจุบันเนี่ย ถ้าจิตผ่องใสก็สุคติเป็นอันหวังอีกเหมือนกันนะ ก็ดังที่พูดเมื่อกี้ถ้าจิตดีสบายยิ้มทั้งวันก็ได้นะ <laughs> เห็นอะไรก็ดีไปหมดมันก็ได้ยิ้มได้ทั้งวันนะ นั่นก็ว่าจิตมันดีอ่ะ คือใจนี่จะสำคัญนะ ใจเป็นใหญ่จริงๆใจเป็นประธานทุกสิ่งจะสำเร็จได้ก็เพราะใจแต่มีข้อสำคัญว่า จะทำใจให้ดีให้ชั่วอย่างไรเนี่ย ถ้าใจดีก็เป็นสุขเป็นสวรรค์ ถ้าใจไม่ดีก็เป็นทุกข์เป็นนรกเนี่ย นี่หาอยู่ปัจจุบันนี่แหละที่ใจเรานี่แหละ <coughs> ถ้าวันนี้มันตกนรกพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องสงสัยนะวันนี้ขึ้นสวรรค์พรุ่งนี้ก็ขึ้นสวรรค์เหมือนกัน ถ้าวันนี้ยังตกนรกอยู่พรุ่งนี้จะให้มันขึ้นสวรรค์มันก็ยากเหมือนกันนะต้องหาวิธีที่ให้มันออกจากนรกให้ได้ในขณะที่เรามี สติสัมปชัญญะมีความรู้สึกตัวผิดชั่วชั่วดี มันรู้จักอยู่เนี่ย ถ้ารู้จักว่ามันไม่ดีก็แก้ซะเนี่ย มันก็จะออกจากนรกขึ้นสวรรค์เนี่ย <coughs> ถ้าไม่แก้อยากขึ้นสวรรค์ก็ขึ้นไม่ได้ละ <coughs> เพราะว่ามัน ไม่ตะเกียกตะกายเพื่อจะออกจากนรกมันก็ไม่พ้นนรกเลยเนี่ย ตกนรกอยู่แต่ก็ ไม่อยากจะขึ้นจากนรกเนี่ย <coughs> เนี่ยแต่ว่าถ้ารู้จักผิดแล้วก็ แก้ไขปรับปรุงเสียมันก็ดีขึ้นมาเองแล้ว <coughs> นั่นแต่ว่านรกสวรรค์มันอยู่ใกล้ๆนั่นแหละไม่ใช่อยู่ไกล ไม่ใช่ตายแล้วนะอันนั้นเราจะแย่เลยเสียที <laughs> ทำดีไม่ได้ทำเนี่ยหวังเอาชาติหน้านู่น <laughs> ให้คนอื่นทำไปให้ก็ยิ่งลำบากนะ ไม่เหมือนเราทำเนี่ย <coughs> เราทำเอง แน่นอนกว่าอย่าหวังคนอื่นเนี่ยเหมือนเรากินข้าวอิ่มให้คนกินอิ่มแทนได้ <laughs> แล้วก็กินของเราเองนี่แหละ เราอิ่มก็อิ่มเนี่ย <coughs> กินแทนผมหน่อยนะอย่างนี้มันจะอิ่มเลย <laughs> มันอิ่มไม่ได้ ในกรรมนี่ก็เหมือนกันใครทำใครได้ของใครของมัน <coughs> นั่นก็คือหลักสำคัญในทางพุทธศาสนา <coughs> ไม่